สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันยี่สิบ เรื่องเกิดขึ้นมากมายในเดือนมิถุนายนตามกันไม่หวั่นไม่ไหว แต่เรื่องที่สำคัญเลยคือประธานาธิบดีเมื่อวานมิถุนายน ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบ ออกมาประกาศนะคะ ไม่ให้วีซ่าแล้วก็ไม่ให้วีซ่าแก่กลุ่ม เอ่อ เอ่อ การขอวีซ่าของชั่วคราวบางประ- บางประเทศ บางประเภท และขอยืดอายุของการระงับการออกใบเขียว และการออกวีซ่าของคราวที่แล้วเดือนเมษายน ยืดออกไปอีกจนถึงสิ้นปี อันนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่มาก แต่ว่าเรายังไม่รีบ ไม่อยากจะรีบออก เพราะว่าอยากจะใช้เวลาในการศึกษาข้อมูลให้มั่นใจก่อน ทุกๆคนจะได้ข้อมูลที่ถูกต้อง นะคะ ทีนี้เราก็จะทำมาเป็นลิสต์ของกลุ่มผู้ที่จะได้รับผลกระทบจากการประกาศของประธานาธิบดี กลุ่มที่โดนกระทบมีกระทบดังต่อไปนี้ กลุ่มที่หนึ่งเลยนะคะ คือการขอใบเขียว พวกนี้ที่อยู่นอกประเทศเท่านั้น นะ เพราะฉะนั้นคนที่ขอใบเขียวนะคะ อยู่ในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นขอจากการทำงาน ขอจากครอบครัว กลุ่มนี้ยังไม่โดนกระทบเฉพาะพวกที่อยู่นอกประเทศเท่านั้นนะคะ การขอใบเขียวจาก Family ครอบครัว โดนกระทบดังต่อไปนี้ คือเอิ่ม พ่อแม่ของคนที่เป็น ยู เอส Citizen นะคะ เอ่อ สามีภรรยา spouse ของ Green Card Holder นะคะ ลูกของ Green Card Holder นะคะ พี่น้องของ ยู เอส Citizen ลูกที่อายุเกิน ยี่สิบเอ็ด ของ ยู เอส Citizen เขาจะระงับการออกวีซ่าจนสิ้นปีนะคะ ใครก็ตามที่ขอ H one B H two B H แล้วก็ เอ่อ L หนึ่ง J หนึ่ง คนที่อยู่นอกประเทศจะโดนระงับไม่ให้ออกวีซ่าจนกระทั่งปลายปี หลายๆคนอยากจะรู้ว่า H one B คืออะไร H one B เนี่ยเป็น specialty occupation คือคุณมี skill มีความรู้ความสามารถเฉพาะทางอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือวีซ่าเหล่านี้ และ เอ่อ ประธานาธิบดีก็อยากจะเก็บ งานเหล่านี้ไว้กับคนที่ตกงาน คนอเมริกันที่ตกงานนะคะ H two B เนี่ยมีข้อยกเว้น คือ H two B เนี่ยธรรมดาแล้วเป็น labor เป็นงานใช้แรงงานนะคะ เขาก็บอกว่าเขาไม่ให้ H two B เข้าเว้นเสียแต่จะเข้ามาเก็บเกี่ยว พวกผลิตภัณฑ์ agriculture พวก farming อะไรต่างๆ อันนี้ยังให้ได้ L วัน เนี่ยเป็นการโอนพนักงานเข้ามาทำงาน อย่างเช่นบริษัท สอง บริษัทเนี่ยมี เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ มี มี relationship กันอยู่ มีสาขากันอยู่ ให้โอนพนักงานมาทำงานในอเมริกาแบบนี้ยังเข้าไม่ได้นะคะ J วัน ก็ยังเข้าไม่ได้ พวก au pair พวกทำงานแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆ อันนี้ยังเข้าไม่ได้จนกระทั่งสิ้นปี เอาล่ะ เรามาโฟกัส list ของคนที่ไม่โดนกระทบ เพราะว่าลูกความหลายๆคนแบบถามมาอ่ะแล้วหนูกระทบไหมหนูกระทบไหม ข้อที่หนึ่งการขอใบเขียวในอเมริกาไม่ว่าจะเป็นประเภทใดก็ตาม Family base Employment base Work base นายจ้างยื่นให้เราคุณอยู่ในประเทศอเมริกาไม่มีผลกระทบนะคะ พวกที่ขอวีซ่าต่างๆ ที่ไม่โดนกระทบไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือนอกประเทศ ลูกความเยอะๆเลย e visa ไม่โดน วีซ่าท่องเที่ยว บี หนึ่ง บี สอง ไม่โดน Student Visa ไม่โดนนะคะ A ไม่โดนนะคะ G ไม่โดน O ไม่โดน P ไม่โดน กลุ่มนี้ไม่โดนไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือนอกประเทศ H วัน บี H ทู บี L หนึ่ง J หนึ่ง ที่อยู่ในประเทศไม่เป็นไรเลยนะคะ แล้วก็อีกพวกหนึ่งที่ที่ไม่โดนก็คือเอ่อผู้ที่มีใบเขียวแล้วนะคะ หรือคุณเป็นสามีภรรยาของ ยู เอส Citizen ถึงคุณอยู่นอกประเทศก็ไม่เป็นไร และลูกอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีของ ยู เอส Citizen อันนี้ก็ไม่โดนเหมือนกันนะคะ ถึงอยู่นอกประเทศก็ไม่โดน หรือกลุ่มนักลงทุนใบเขียว อี บี ไฟว์ ถึงอยู่นอกประเทศก็ไม่โดนนะคะ อยากจะให้โฟกัสในกลุ่มที่ไม่โดน เพราะฉะนั้นจะบอกว่าใครก็ตามที่ทำใบเขียวกับเราแล้วรออยู่นอกประเทศไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะยังไงใบเขียวส่วนใหญ่ตอนนี้ อี บี สาม อ่ะ มันก็backlog อยู่แล้ว จนถึงตุลาอย่างน้อยตุลาคม เพราะฉะนั้นตรงนี้กระทบอย่างมากก็แค่ สอง เดือนนะคะ เดี๋ยวก็จะเลือกตั้งรัฐบาลใหม่แล้ว policy ก็อาจจะเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกๆคนตั้งใจฟัง list นี้ไว้นะคะ แล้วยังไม่ต้องตกใจทำใจให้สงบ เห็นไหมคะ ครึ่งปีมันผ่านไปแล้ว อีกครึ่งปีมันก็จะผ่านไปด้วยความรวดเร็วเหมือนกันค่ะนะคะ วันนี้เป็นกำลังใจทุกๆคน ดูแลตัวเองและดูแลคนรอบข้าง ขอบคุณค่ะ